ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่นราธิวาสกันนิดนึงเรื่องของการฉีดวัคซีนบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ด่านชายแดนในพื้นที่นราธิวาสก็เปิดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์ค่ะ ก็บอกว่าจังหวัดนราธิวาสเนี่ยได้มีการเตรียมเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์แอสตราเซเนกาแล้วก็ซิโนแวคนะคะสำหรับให้บริการประชาชนที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทั้งเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 แล้วก็เข็มกระตุ้นนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ผู้ฉีดเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะต้องการฉีดวัคซีนยี่ห้อใดนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีความประสงค์จะเดินทางไปประเทศมาเลเซียค่ะแล้วก็ต่างประเทศนะคะภายหลังจากที่ทางสบคประกาศเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะคะโดยได้มีการมอบหมายให้โรงพยาบาลและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกำหนดวันฉีดได้ตามความเหมาะสมด้วยนะคะทั้งนี้ตามเงื่อนไขเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศมาเลเซียค่ะจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มนะคะโดยหากเป็นการฉีดวัคซีนซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์ม2เข็มก็จะต้องฉีดเข็มกระตุ้นเช่นเดียวกับการฉีดวัคซีนไข้ของทุกยี่ห้อนะคะจะต้องฉีดเข็มกระตุ้นแล้วก็ผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปจะต้องฉีดเข็มกระตุ้นซึ่งเข็มกระตุ้นต้องฉีดก่อนเดินทางไม่น้อยกว่า14วันนะคะแล้วก็ต้องมีการทำเอกสารวัคซีนพาสปอร์ตด้วยค่ะเพื่อใช้ประกอบการลงทะเบียนเดินทางไปประเทศมาเลเซียค่ะส่วนในกรณีที่ผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบตามเงื่อนไขนะคะจะต้องมีการตรวจ RT-PCR ไม่เกิน48ชั่วโมงค่ะแล้วก็ตรวจ RTK ที่คลินิกหรือหน่วยบริการทางการแพทย์ในประเทศมาเลเซียไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจากเดินทางเข้าไปนะคะโดยที่ ไม่สามารถใช้หลักฐานการตรวจ RTK หรือ ATK ด้วยตนเองนะคะไปแสดงแทนได้ค่ะสำหรับเรื่องของการตรวจดังกล่าวจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 2,500 บาทนะคะซึ่งผู้เดินทางจะต้องเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายด้วยตนเองค่ะส่วนชาวมาเลเซียหรือว่าบุคคลต่างสัญชาติที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้าประเทศทางด่านพรมแดนจังหวัดนราธิวาสขอให้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มโดยเข็มล่าสุดจะต้องฉีดมาแล้วไม่น้อยกว่า14วันก่อนเดินทางนะคะอย่างไรก็ตามสำหรับด่านพรมแดนนราธิวาสรัฐกาลันตันก็ได้มีข้อตกลงร่วมกันที่จะอนุญาตเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนครบตามเงื่อนไขเท่านั้นนะคะที่จะอนุญาตให้เดินทางเข้าออกระหว่างประเทศได้เพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยากในการตรวจสอบและก็การเตรียมหลักฐานทางการแพทย์ที่มีค่าใช้จ่ายสูง ยกเว้นผู้ที่มีหลักฐานยืนยันที่ระบุชัดนะคะว่าไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ ซึ่งก็จะมีการพิจารณาเป็นรายๆไปนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการรองรับการเดินทางเข้าประเทศมาเลเซียนะคะ ที่ทางในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้มีการดำเนินการเตรียมความพร้อมกันไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปรับวัคซีนได้ทั้งเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 หรือจะเป็นเข็มกระตุ้นก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 จะดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงจะต้องป้องกันกันอยู่ เพราะเราก็ยังเห็นว่ายอดผู้ติดเชื้อก็ยังมีอยู่นะคะ ในประเทศไทยค่ะ นี่ก็นำมาฝากกันในช่วงของรายการชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในช่วงของสกู๊ปดีๆที่ชายแดนใต้กันต่อค่ะ